แรกๆนะครับคนแรกของฤดูกะมีล้มฮะของห้าแล้วนะครับนะครับกะทุกสิ่งทุกอย่างกะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ผ้าพี่พัฒน้องครับไปไอ้ยเ้ยห้อยยกลองก็คืองซิฟลองนั่นเองครับแต่ว่าเหลืออยู่อ่ะเอาขึ้นมาได้เยอะน,นะครับนี่ครับก็คือสภาพไอ้ร่วมของสวนฝรัง่งไอ้จิมจูของห้าหลังฝนตกสะสมมาหลาย ครับครับห้อสงสงสัทุกเมื่อเนี่ยเพราะว่าห้องรักษาผิวของเพื่อนนั่นเองครับบ่อแห่แดดเลี่ยายแล้วก็ผิวเพคนบ่เสียแล้วก็เพื่อนจะให้รสชาติไอ้คุณน้องเป็นไกเสดแซมึ้นทำให้การพีดดอกกะนี่คือเก่านะครับแต่ว่าน้ำถั่วเนนี่บ่เป็นยังครับบ่เป็นอุปสรรคตอค่อการสวัสดีพี่เพื่อนน้องๆนะครับน,นี่ก็ปริมาณนา้ำสะสมที่น้องตอนนี้กำลังเออล้นท้อง เยอะในไรนะอยากพื้นที่ทำหน้ารับมาเป็นเอาพลไม้หรือว่าพืชืักปนคั่วสาบ้านต่างๆครับมาปลูกยามันนไปะนะเขาเรือกวาพื้นที่ขาครับมันจะเป็นถุงเอ๋่า่่เ่า่่่่่่่่่บ่่เ่่่่่่่น่่่่่่ั่ไว้ท่่น่า่่่่่่บ่่ม่บ่่่เ่่าะ่่่่่่่่่่่ล่า่่่่่่่่่่่่เ่่น่่่่่ร่่่่่่่่่่่้ แรกนะครับที่เฮาไอ้ทดลองปลูกอยู่ในไอ้สวนนั่นเองนะครับนะครับพี่น้องเบิ่งผอมเป็นกะมาผัดเอาไอ้ต้นฝองพลังแสดงที่เฮาปลูกไม่ในพื้นที่ครับไปหมดนั่นเองครับก็เลยเหลือจากปีนะครับเพื่อไปจําแนกแจกจ่ายภายในชุมชนนะครับเพราะว่าทั้งหมดชุมชนกะมีสวนเดียวเนี่ยนะครับที่ปลูกนะครับเนาะกับเพี้ยนพทิกจากทดลองปลูกครับป่าวาดวาเพื่อนเอ๋ ได้คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าแต่แทนดีเลยที่เดียวครับสำหรับเอ่เบิ้งสวนไอ้พลังของข้าวนี่เองครับมีพลังใจแดงครับกินจูนะครับว่าปริมาณน้ำกับลูกลกนะครับเป็นจ้าสวรรค์นะครับนี่ครับลงมาเบิ้องใหญ่อย่างนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างนึงครับมาเบิ้งไอ้สิ่งที่เขานี่แหละครับเป็นเพื่ เศรษฐกิจได้ดีเลยนะครับเพาก็ได้เก็บลูกพันธุ้นครับมันจะเป็นถุงแหน่ห่เอามาพิเศษครับบอแมนแหน่ถุงหิวใสนะครับมันแห้งปานนี่ก่อันนี้ครับแบ่งต้นพันกัสูญหายไปกับนี่นะครับก็คือขอ้โดยภาพรวมนะครับในสวนฝรั่งเราพบเพื่อนเพื่อนพี่น้องนี่ครับพ่อห่อเลยครับแต่ว่าเออบอทันแหน่ห่อหมดนั่นเองนะครับเพราะว่าพันกับเกิดเป็นมาหลายรุ่นเพิ่นบ่ได้เป็นรุ่นเป็นเลนน่ครับ นี่จะเป็นถุงคุณมั่วครับเข้ากับมองบัทะลุไอผิวของฝรั่งนะครับอโด้วยสาเหตุได้เอาขึ้นมาได้เยอะนะครับนี่ครับคือสภาพไอ้ร่วมของสวนฝรั่งไอ้จิ้มจุ๋ของห้าหลังฝนตกสะสมมาหลายนี่ครับเป็นไอ้นี่ครับมันจะเป็นถุงคุณมั่วครับเข้ากับมองบัทะลุไอผิวของฝรั่งนะครับอโด้วยสาเหตุได้ครับตอนนี้ผมกาได้ าอนอครับออกจากเนี่ยครับที่พักกัจะ้นต่อสภาพสภาวะดินฟ้าอากาศแล้วครับคันพันดเลยติตประมาณนี้ครับก็จะหลงเหลืออยู่้่หลายนกว้างครับนี่ก็คพื่อคุณนองเกันกาบเสร้อแซมก้นทำไมการที่ดอก,กนี่คือเกาแล้วครับแต่ว่าน้ำถ่วเนี่น,นี่บอกเป็น ยังครับบ่เป็นอุปสรรคต่อกะปริมาณนานก็จะประมาณนี้ครับปีที่แล้วกันครับปีที่แล้วแต่ว่าล้ต้นเป็นบ่อแข็งพอมันก็มาผัดเอาต้นของฝรั่งสดงที่เฮาปลูกไม่ในพื้นที่ครับไปหมดนั่นเองครับก็เลยเหลือจฉพะนี่เฮาได้ปลูกได้ถ้ำไปแล้วนะครับเฮาก็สานต่อจนไยว่าตัวนองปลูกครับปรากฏว่าเพิ่นได้ ได้คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าแต่แทนดีเลยที่เดียวครับสำหรับเอ่อกับลูกนกนะครับเป็นจ้าสสะอาดนะครับนี่ครับลงมาเบิ่งกะเดี๋ยวนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างนึงครับมาเบิงเ่งอะสิ่งที่เขาไว้ทำหน้าน้ำครับบุญบว่าเขาจะเออเอาเอ,อแต่ถ้าว่าจะลุกหมดนั่นเองครับเพราะว่าเนกระต้องลงเหลือะไปจบปลูกเขาไว้ ไอ้ห้ายกลองก็คือสิบล่องนั่นเองครับแต่ว่าเหลืออย,ยู่ไอ้เราจะทนต่อสภาพสภาพดินฟ้าอากาศแล้วครับพันเดติดประมาณนี้ครับก็จะหลงเหลืออยู่บ่หลายกับลูกลกนะครับเป็นจ้าส,สวรรค์นะครับนี่ครับลงมาเบิ่งกะเดี๋ยวนะครับมันจะเกิดความสุขอย่างนึงครับมาเบิ่งไอง้สิ่งที่เขาทดลองปลูกครับปลากบ่าเพิ่นเดได้แหก คุ้มค่ากับการปลูกนะครับให้ค่าต่แทนดีเลยที่เดียวครับสําหรับเอ้ไั้ครับเห้องใส่ทุกเมย์เนี่ยเพราะว่าห้องรักษาผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่รแห่แดดเลี่ยายแล้วก็ผิวเพิ่นบ่เสียแล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติเอ้เพราะว่าเ้าจะได้เก็บได้ตลอดนี่ครับพอดีนะครับเดี๋วนะครับแซ่น้ำอยู่กับมีพี่น้องเอ้ยครับนี่ครับอันนี้ก็รุ่นน้องนะครับนี่ครับนะครับเห้องใส่ทุกเมย์เนี่ยเพราะว่าห้องรักษา ผิวของเพิ่นนั่นเองครับบ่รแห่แดดเลี่ยายแล้วก็ผิวขอเพิ่นบ่เสียแล้วก็เพิ่นจะให้รสชาติไอ้กินอยู่ของเฮาครับช่วงที่มน้ำท่วมขังพอสมควรนะครับก็ตอนนี้ก็น่าพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีพี่อนๆน้องๆนะครับนี่ก็ปริมาณนา้ำสะสมพี่น้องตอนนี้กำลังเออล้นคลองไอ้อยู่ในไหลนะครับพอสมควรพี่น้องนี่ครับพอฮอดเลยครับแต่ว่าเออ บอทันไล้ห่อหมดนั่นเองนะครับเพราะว่าเพื่อนกะเ,เกิดเป็นมาหลายรุ่นเพื่อนบอได้เป็นรุ่นปีนะครับเพื่อไปจําแนกแจกใจภายในชุมชนนะครับเพราะว่าทั้งหมดชุมชนกับมีสวนเดียวเนี่ยนะครับที่ปลูกนะครับเนาะก,กับยนนลิกจากแบบแบบท่อนต่อสภาพสภาพะดินฟ้าอากาศแล้วครับค,คันเพ่นได้จิตไอประมาณนี้ครับก็จะหลงเหลืออยู่บ่หลายเป็นได็นนะครับมันจะเป็นถุงคุณ มั่วครับเท่ากับมองบัตหรุไอ้จิวของพรั่งนะครับไอ้ด้วยสาเหตุใดมาไอ้แสงความชุ่มชื้นไอ้ของตนจูเพยนอบนบันไดบางหลายมือครับสังเกตวังระดับน้ำครับทั่วบริเวณพื้นที่ทั้งหมดได้กลับพี่น้องอันนี้ครับสาเหตุใดครับเท่าถึงปลูกฤดูที่บันไดดฤดูฝนพราะว่าถ้ามีระบบ น้ำพอเพียงจะมารอเลี้ยงหรือว่าสวัสดีพี่เพื่อนน้องๆน,นะครับนี่กาปริมาณน้ำสะสมพี่น้องตอนนี้กำลังเออหล่นท่องเออยอะในไหลนะเอาขึ้นมาได้เยอะนะครับนี่ครับเพือสภาพอร่วมของสวนฝรั่งอจิ้มจุ๋งของห้าหลังฝนตกสะสมมาหลายนี่ครับอันนี้ครับสาเหตุใดครับเฮ่าทึงปลูกฤด,ดูที่บ่แม่นฤดูฝนเพราะว่ะห้ามีระบบ น้ำพอเพียงจะมารอเลี้ยงหรือว่าสามแถวเพราะว่าช่วงฝนแหลกๆนะครับฝนแหลกของฤด,ดูมีร่มเบืองสวนฝล,ลังของเ้านี่เองครับมีฝลังใจแดงกับกินจูนะครับว่าปริมาณน้ำพน,นจะถ่วขงขังคือเกบาบอนี่ครับก็คือถนนเส้นท่าที่ห้าใส่สัญจรหรือว่าเที่ยว ได้พื้นที่ทำกินของเข้าเอ่งเองพี่ๆน้องๆอ,อันนี้ครับสาเหตุใดครับเฮ้าถึงปลูกด้วยดูที่บำเมด็ด้วยดูฝนเพราะวะ่าเขามีระบบน้ำพอเพียงจะมารอเลี้ยงรว่าเรา,รรวเรานใคื่อนนะครับแบบบริโภคครับแล้อว่าคอีกครับตอนในผงกาได้ทายเพื่อน้องครับออจากนี่ครับที่พักเพราะวะ่าขายบ่อหอกะบางแจกกัแมาแรงมาลบขวดน,นะครับ จะ,จะเกิดความเสียหายครับเสียดายพอนะครับพี่น้องก็หลายลกเลยนะครับรก็แก่พี่นออ้องเยอะน้ากันนี่ลนะครับนี่ครับก็คือพลังครับอันนี้ก็เป็นพลังใส่แดงใจแดงไอ้ห้อยกห่องก็คือสิบหลงังนั่นเองครับแต่ว่าเหลืออยู่ไอ้ไว้ทำหน้าน้ำรับบุญเปนวาเขาจะไอ้เอาไอ้เกิด่ายวาจะลุกหมดนั่นเองครับเพราะว่าเกระต้องลงเหลือไใบจบปลูกเขาไว้ ปริมาณนางกว่าจากประมาณนี้ครับปีที่แล้วกันครับปีที่แล้วแต่ว่าล้มจนบอลบอลแสงรังจิมจู๋ครับอันนี้ลูกนี่ครับนี่ครับพี่น้องจะเห็นครับได้แล้วครับนี่เพราะฉะนั้นจะมีหลายรุ่นนั่นเองครับจากกลางก็กลังแปแล้วก็พี่น้องครับนี่ครับนี่ครับกำลังงามนะครับเขาปลูกทั้งหมดบ่้หน่อยพี่น้องเต็มในบริเวณเพื่อนที่กับประมาณพี่น้องจะเห็นนะครับนะครับแม่อาจบดเลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่พ่อนอนครับไปเบิ่งจระชนนะครับเพิ่นแหิลูกจูเพยน้องก็ได้ประเด็นบางหลายมือครับสังเกตเบิ่งระดับน้ำครับทั่วบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับข้าวสนใจทุกเมนเลยเพราะว่าห้องรักษาผิวของเพื่อนนั่นเองครับบ่ให้แดดเลี่ยายแล้วก็ผิวเพื่อนบ่เสียแล้วก็เพื่อนจะให้รสชาติไอ้ไว้ทำหน้าน้ำรับบรมบว่าเขาใจไอ เอาคาๆว่าจะลุกหมดมน,นั่นเองครับเพราะวฮากะต้องงง